แล้วมาขี่ปาดผมเพื่อ
ลองดูมาแล้ว
แซงซ้ายก็ได้หรือเปล่า แซงซ้ายรถมันว่างผมขี่แช่ขวาผมขี่เป็นร้อยครับผมไม่ได้ขี่แปดสิบ แล้วปาดหน้าผมทำไมอะ
ปาดได้ปะ
แซงแล้วปาดผมเพื่อ ฮะ อ้าวแล้วแซงปาดผมเพื่อ เข้าขวาปาดหน้าทำไมมันแซงไปเลยหน่อยก็ได้หรือเปล่า มันปาดมันหาเรื่องหรือเปล่าพี่
ไปไปพอไป
ไอ้ห่าผมเนี่ยถ่ายคลิปอยู่เนี่ย พอเจอพี่แล้วจอดเลยพี่ ไอ้สัตว์
แค่โฟ
กูขี่แค่ขวากูก็ขี่ร้อยกว่ากูไม่ได้ขี่สี่สิบ
โอ้ทำใจดีๆไว้น้องทำใจดีๆไว้ ไอ้เหี้ยใจอยู่ฝั่งนี้
ใจใหญ่กว่าตับครับ
โอ้ย